สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีนายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนี อริยดาบท อายุ 40 ปี เจ้าของสำนักสักยันต์ปู่มหามุนี และด้านทางไสยศาสตร์ ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท ที่วัดสัทธราประชากร วัดเขาลวก จังหวัดสระบุรี ในวันที่ 27 มิถุนายน 2564 จากนั้นจำวัดอยู่ที่วัดสนมลาว ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี กระทั่งบนโลกโซเชียล อย่างแฟนเพจ Facebook แม่ทัพลิง อินร่างทรง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ปู่มหามุนีโดนเจ้าคณะจับสึกแล้วนะ เป็นพระทั้งไร้สดขายของ ทั้งเสือกเรื่องชาวบ้าน วางตัวไม่เหมาะสม กูขำ คนดีของผู้ต้องหากกอก อีกทั้งยังมีการแชร์ เอกสารร้องเรียน พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ระบุว่า พระชัยรัตน์หรือปู่มหามุนี อริยดาบท มีกิริยาอาการไม่เหมาะสม ไม่สำรวมในการครองตนเป็นพระภิกษุ เช่น หน้าตา การยักหัวยักไหล่ โดยจากการตรวจสอบของทีมข่าวอมรินทร์ทีวี รวมระยะเวลาการบวชของพระชัยรัตน์จนถึงวันนี้ วันที่ 11 กรกฎาคม 2564 รวมทั้งสิ้น 15 วัน ล่าสุด วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้เดินทางมาพบกับนายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนี อริยดาบท อายุ 40 ปี ซึ่งขณะนี้กลับมาอยู่อาศัยที่บ้านพัก ย่านตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร นายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนีกล่าวว่า ตนมีความตั้งใจจะบวชเพียง 4 เดือน เนื่องจากภรรยาของตนได้ท้อง 6 เดือนแล้ว เพื่อทดแทนคุณครูบาอาจารย์ รวมถึงพ่อแม่ และอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลรอบตัว อาทิ เพื่อนพ้องและแฟนคลับ แต่ในวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นายนฤทธิ์ ซึ่งตนคาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่ไม่ชื่นชอบตนมาก่อนตั้งแต่สมัยอดีต ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าตนทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นพระ จากนั้นในวันที่ 6 กรกฎาคม 64 จดหมายก็ส่งมาถึงเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ทางเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี จึงส่งพระรูปหนึ่งมาดำเนินการตรวจสอบตน โดยจากการตรวจสอบไม่ได้มีการตั้งอธิกรณ์โทษ เพราะตนไม่ได้ทำผิดพระวินัย ซึ่งตนไม่จำเป็นต้องสึก แต่เหตุผลที่ตนสึก เพราะตนเสียสละ เนื่องจากตนได้รับการแจ้งเรื่องราวในคืนวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 ว่าตนไม่มีความผิดจากพระผู้ตรวจสอบ แต่ขณะนั้นเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีได้โทรศัพท์มาหาพระผู้ตรวจสอบ ยืนยันจะให้ตนออกจากพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีต่อพุทธศาสนาจังหวัดสระบุรี ตนที่บังเอิญได้ยินจึงยินยอมที่จะสึกด้วยความสมัครใจ และไม่เช่นนั้นจะเป็นการสร้างความลำบากใจให้กับพระผู้ตรวจสอบ โดยตนมองว่าเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีทำตัวไม่เหมาะสม เพราะการจับพระสึกทั้งทั้งที่พระไม่มีความผิดหรือมูลเหตุอันสมควร ถือเป็นการอาบัติปาราสิกแบบหนึ่ง ซึ่งตนไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น ตนจึงตัดสินใจสึกด้วยความสมัครใจในช่วงเช้าของวันที่ 11 พฤษภาคม 64 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ซึ่งสาเหตุที่ตนไม่ย้ายไปจำวัดที่จังหวัดอื่น เพราะตนเชื่อว่าผู้ร้องเรียนก็คงจะตามไปร้องเรียนต่อไปเรื่อยๆ จึงเลือกที่จะสึกเพื่อจบปัญหา ไม่เช่นนั้น วงการสงฆ์คงจะเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้น ทั้งนี้ขณะที่ตนบวชเป็นพระ ตนยอมรับว่าตนยังคงไลฟ์สด เนื่องจากต้องการจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาและสนทนาธรรมกับผู้ติดตาม ตนไม่เคยที่จะไร้เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นจึงไม่ผิดพระวินัย ส่วนการยักหัวยักไหล่ตนคิดว่าจะเป็นการเข้าใจผิด ตนเพียงยกผ้าสังฆาติที่พาดไหล่อยู่ให้กระชับ การยักหัวเป็นเพียงวิสัยความเคยชินของตน ซึ่งก็ไม่ได้ผิดพระวินัย ส่วนการที่โลกโซเชียลแชร์ว่าตนเป็นพระ แต่ทำไมไลฟ์สดขายของ ตนขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง โดยมีครั้งหนึ่งมีลูกค้าที่ดูไลฟ์พิมพ์ข้อความว่าสนใจสินค้า ซึ่งตนก็ได้ขอให้ติดต่อทางแอดมิน เพราะตนบวชอยู่ ซึ่งตนมองว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด สำหรับการบวชใหม่ ตนอาจจะบวชอีกครั้งในอีก 10 ถึง 20 ปีข้างหน้า แบบไม่สึก โดยตั้งใจว่าจะธุดงค์จำศีลอยู่ในป่า ตนไม่กลัวว่าจะมีคนมาร้องเรียนอะไรอีก เพราะขณะนั้นตนคงอยู่ในป่าเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม ตนเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้สำนักพระพุทธศาสนาทำตามหน้าที่ โดยเหตุการณ์นี้จะเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ ตนก็ขออโหสิกรรมให้กับทุกฝ่าย แต่กรรมใดที่ใครทำไว้ก็จะได้รับผลเช่นนั้น อีกทั้งการเหตุการณ์นี้ยังทำให้ตนรับรู้ว่าการปกครองของสงฆ์มีเรื่องของอำนาจมาเกี่ยวข้อง ไม่มีการไต่ตองพิจารณาให้ดีหรือไม่ ทีมข่าวได้เดินทางมายังวัดพุทธธรรมแสง เพื่อกราบนมัสการเข้าพบพระคุณ พระสุนทรธรรมพาน เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีกล่าวว่าอาตมาเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ของจังหวัดสระบุรีได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากสำนักพุทธศาสนาอาตมาก็จำเป็นต้องตรวจสอบเรื่องดังกล่าว โดยส่งต่อเรื่องให้พระครูประสาทสารคุณ เจ้าคณะตำบลหน้าพระราน เจ้าอาวาสวัดสัทธราประกรณ์วัดเขาลวก รักษาการเจ้าอาวาสวัดสนมลาวไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งอาตมายังไม่ได้สั่งตั้งอธิกรณ์โทษใดๆทั้งสิ้น แต่ผลที่ปรากฏออกมาอีกฝ่ายกลับต่อว่าและเข้าใจผิด ตามที่ให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวี อ้างว่าถูกกดดันให้สึกอาตมาไม่ทราบว่ารักษาการเจ้าอาวาสวัดสนมราวกล่าวตักเตือนอีกฝ่ายอย่างไร อีกฝ่ายจึงเข้าใจว่าอาตมา ห้ามไม่ให้จำวัดอื่นในจังหวัดสระบุรีได้ และตัดสินใจ ลาสิกขา อาตมาก็รู้สึกช็อกเช่นกันที่การตักเตือน การเป็นยาแรงแล้วทำให้อีกฝ่ายคับแค้นใจ อาตมายืนยันว่านายชัยรัตน์ ไม่มีความผิดใดๆแต่การยักหัวไหล่ขึ้นอยู่กับคำว่าควรหรือไม่ควร ที่จะต้องตักเตือนกัน ส่วนการบวชใหม่สามารถทำได้เพราะการลาสิกขาในครั้งนี้ไม่มีความผิด นายนฤทธิ์ พีรวัคตึก อายุ 62 ปีผู้ร้องเรียนกล่าวว่า ตนเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่ติดตามข่าวซึ่งตนมักจะเห็นปู่มหามุนี ออกข่าวอยู่ตลอดเวลา รวมถึงข่าวกกอกด้วย โดยต้องยอมรับว่า ปู่มหามุนี มีกิริยาและการวางตัวที่ไม่เหมาะสม ในทุกข่าวที่นำเสนอ ตนเป็นคนทั่วไป ที่ดู YouTube ซึ่งตนบังเอิญพบเจอคลิปวิดีโอที่ปู่มหามุนี เดินทางไปพบนายชัยพลวิภา เพื่อขอลาบวช จากนั้นตนได้เห็นข่าวการบวชของปู่มหามุนี โดยตนยังพบอีกว่า แม้ปู่มหามุนีบวชแล้วแต่ยังคงทำตัวดังเช่นฆราวาส ไร้ด้วยการใช้คำพูดที่ไม่สำรวม มีการพูดจาว่าร้าย และพาดพิงบุคคลอื่นๆ อีกทั้งยังมีการยักหัวไหล่ขณะไร้ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งตนมองว่า ไม่ใช่กิริยาอันสมควรของสงฆ์ ตนจึงตัดสินใจ ร้องเรียนปู่มหามุนี ผ่านเว็บไซต์ ของพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อไม่อยากให้ศาสนาหม่นหมอง ซึ่งตนไม่ได้มีเจตนาให้ปู่มหามุนีสึกแค่อยากให้ตรวจสอบตักเตือน และอีกฝ่ายเลือกที่จะสึก อย่างไรก็ตามตนขอชี้แจงว่า ไม่ได้ติดตามทำลายปู่มหามุนีตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง ตนไม่เคยรู้จักปู่มหามุนีเป็นการส่วนตัว ตนไม่ได้มีอคติ แต่ตนดูที่กำพืชของคน จึงตัดสินใจร้องเรียนดังกล่าว หากใครว่า ตนอคติ ก็ขอให้ลองไปดูไร้ ของอีกฝ่าย แล้วค่อยตัดสินใจว่า ตนมีอคติหรือไม่